ปลานิลแดดเดียวนะ ปลาที่ใช้วันนี้ก็ประมาณ3ตัวโลนะสำหรับไซส์นี้นะก็ผ่าหลังมันก่อนเลยแบบนี้นะเพื่อที่จะแบะกลางนะก็กดอย่างนี้เลย ใช้ปลายมีด ดึงขึ้นมา ปุ๊บขึ้นมา เนี่ย ก็ออกมาแล้วนะแล้วก็ซ้ำอีกรอบนึง ทีนี้กดเข้าไปในช่องท้อง ปุ๊บเข้าไป มาถึงตัวหัว พี่บ่าวก็ใช้มือกดลงไปเลยเพราะว่ามีดมันคมนะของพี่บ่าวเนาะ ปุ๊บ แบบนี้เลย บางคนจะใช้ตบแบบนี้ก็ได้นะเอาที่ตามสะดวกนะ ก็ได้เป็นการผ่าปลาแบะกลางนะ แบบนี้ส่วนตรงกลางก็เอาออกไป ในส่วนของในท้องนี้ก็พี่บ่าวอยากให้ขูดออกนะแบบนี้นะ แล้วก็ขูดออกไปเลยให้มันขาวสะอาดไปเลย ก็ได้แบบนี้เลย นะเรียบร้อยทำแบบนี้ทุกตัวพอทำปลาเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องนะก็มาถึงขั้นตอน ในการล้างเพื่อลดกลิ่นคาวนะ ก็เอาเกลือนะใส่ลงไป แบบว่าเปิดน้ำพอท่วมปลาก็พอ ก็ระวังทั้งครีบทั้งก้างปลานะพี่น้องนะ พอเอามาล้างเกลือแบบนี้นะ น้ำของมันเนี่ยก็จะมีความลื่นนะพี่น้องเนี่ย เพราะว่าเกลือไปกัดนะในส่วนที่เป็นเมือกเมือกต่างๆออกไปนะก็จะช่วยลดความคาวนะอันนี้คือตัวอย่างแบบ ที่เอาหัวออกนะ ก็แช่ไว้แบบนี้สัก5 นาทีนะให้เกลือมันกัดนะ พอครบ5 นาทีแล้วนะ ก็เอาน้ำนี่เทออกไป ดูน้ำนะ พี่น้อง จากตอนแรกมัน เราล้างไปแล้วนะแต่ดูน้ำนะ เกลือก็จะช่วยกัดนะ ทีนี้ก็ล้างด้วยน้ำเปล่าก่อน ก็เทไป ลดกลิ่นคาวนะสเต็ปที่สองก็คือ ใส่น้ำลงไปพอท่วมเหมือนเดิมนะ ทีนี้เราจะใช้น้ำส้มสายชูหรือว่าน้ำมะนาวก็ได้ นะพี่บ่าวก็ใช้น้ำส้มสายชู น้ำส้มสายชูมันก็จะกัดมือนะพี่น้อง พี่บ่าวก็จะใช้ช้อนแทนนะ ก็เหมือนเดิม แช่น้ำส้มสายชูนี้ไว้สักประมาณ5 นาที แช่น้ำส้มสายชูครบ5 นาทีแล้วก็เทน้ำนี้นะออกแล้วก็ล้างด้วยน้ำสะอาด ปริมาณปลาที่พี่บ่าวใช้ก็ประมาณ2 โลนะ พี่บ่าวก็จะใช้น้ำปลา2 ทัพพีนี่นะ แล้วก็น้ำตาลครึ่งช้อนก็พอนะพี่น้อง ต่อมาก็เป็นเกลือ1 ช้อนชา ให้น้ำตาลมันละลายนะ แล้วก็ราดลงไปบนปลาเลย ทีนี้ก็ คนๆเลยพี่น้อง ให้น้ำปลานี่มันโดนทั่วๆนะ ก็ต้องใช้อุปกรณ์ช่วยนะพี่น้องนะ พี่บ่าวก็หมักไปครบ1 ชั่วโมงนะ ก็จะเอาไปตากเลย ก็ขึ้นมาเลย ก็มีตะแกรงร่องนะ แล้วก็ เดี๋ยวเอาไปตาก ก่อนจะออกไปตากนะ พี่บ่าวก็เอาผ้าขาวบางนะ คลุมป้องกันแมลงวันนะ ถ้าใครมีที่ตากปลาเป็นแบบคอนโด ก็ใช้ได้นะ แต่พี่บ่าวก็ประยุกต์เอานะ วันนี้ก็แดดจัดมาก ดูดวงอาทิตย์ไอ้ยอ บ่าวก็ตากไปทั้งหมด6 ชั่วโมงพอดีนะ นี่ ก็แห้งเรียบร้อยเลย นะ นี่คือเป็นมันของปลา เอาละ เดี๋ยวพี่บ่าวจะเอาไปทอด ก็เอาปลานิลแดดเดียวลงไปทอดนะ เอาด้านเนื้อนะ ลงไปก่อนพี่น้อง ทอดปลาแดดเดียวก็ใช้เวลาไม่นานนะ ตอนนี้เสียงน้ำมันมันเริ่มเงียบแล้วนะ ก็แสดงว่ามันใช้ได้แล้วนะ ด้านที่เราทอดนะ ก็สามารถกลับด้านได้เลย ดูสี น่ากินไปเลย แล้วพี่น้อง ก็ได้สีที่สวย ดู นี่ สีน่ากินเลย ดู ย่อ ก็ทอดเสร็จเรียบร้อยพี่น้องดูสิได้สีที่มันน่ากินมากเลยนะ เนี่ย แล้วกรอบ ดูจากหางหักปอกไปเลย นะในส่วนตรงนี้ก็ ก้างของมัน ดูเนื้อ ก้างของมันก็กรอบไปเลย อร่อยพี่น้อง
พี่บ่าว พี่บ่าวครับกินอะไรเหรอครับ
กินปลาสุ
เหรอ
โอ้อร่อยมากนะแล้วก็ รสชาติลงตัวพอดีนะ ส่วนผสมที่พี่บ่าวใช้นะ กับปลา2 โลแล้วก็ใส่ปริมาณเท่านั้น ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปที่เป็นแนวทางให้กับพี่น้องนะใครที่สะดวกทำก็ลองทำดู แล้วพบกับเมนูอื่นๆของพี่บ่าวได้อีก ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจของพี่บ่าวด้วยนะ
พี่บ่าวครับ
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้อง